สวัสดีนะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอหัวใจใน TikTok ครับ 2,200 ดวงครับ และเดี๋ยวเรามาออกเดินเรือกันครับ ผมไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทำอะไรนานนะ เบลอไปหมดเลย
พี่หมอเขื่อนเซ่ เอลิง เอลิง
อ่ะเดี๋ยวเราลองหัวใจใน TikTok กันก่อนละกันครับ สวัสดีพี่กระทิงครับ พี่ป๊อปปี้เลิฟนี่ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะ <coughs> ทุนเริ่มต้น 21 หน่วยครับ เดี๋ยวเราจะไปจบงานกันแถวแถว 25 หน่วยนะครับ ก็มาดูกันครับว่าวันนี้ เป้าของเราเนี่ยจะสามารถวิ่งไปถึงได้แบบง่ายๆเลยหรือเปล่านะจ๊ะ สวัสดีนะสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ สวัสดีครับ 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 โอเค
เริ่มเลย ทุกวันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเราเนี่ย จะ
โอเค งั้นพี่หมอขออนุญาตนะครับ ลดเป้าแล้วกันนะฮะ เอาซักหัวใจใน TikTok สัก 1,100 ดวงพอครับทุกคน 1,100 ดวงแล้วเดี๋ยวพี่หมอเดินงานเลยนะครับ ดูเหมือนวันนี้เพื่อนๆจะไม่ว่างกันเยอะเนาะ แล้วก็คนน่าจะน้อยด้วยนะครับ รีบเทรดรีบหนีดีกว่า <laughs> รีบเข้าออเดอร์รีบหนีดีกว่านะครับ ดูเหมือนทุกคนจะอยู่กันน้อยนะครับวันนี้ เอาแต่ใครที่เข้ามาใหม่เนี่ย สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของคุณหมอเถื่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อนครับ ออกเดินเรือนะครับในตลาด Binary Option กันเหมือนเดิมนะฮะ ใครนะครับที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ อย่างแรกเลยก็คือฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในทุกๆไลฟ์ของผมด้วยนั่นเองนะครับ ขอหัวใจอีก200ดวงครับ อีก200ดวงเดี๋ยวเราจะลุยกันละ สวัสดีนะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่ๆเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดบ้านเขียวกลางจอนะครับ แอดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดเข้าบ้านหมอเถื่อนด้วยนะฮะ บ้านเขียวหมอเถื่อนนะครับ เข้าเป็น Family เดียวกันนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ งั้นผมขอเดินงานเลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็พิมพ์สอบถามได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทันอะไรยังไงก็พิมพ์สอบถามได้เหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ let's go มาเดินงานนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนยอดนะฮะ เป็น2 C โตนะครับ และเดี๋ยวเรามารอดูออเดอร์ที่1กันครับว่าผมจะทำกำไรกับมันยังไงนะฮะ ไม่ยากครับวันนี้ฮะ วันนี้ดูเหมือนจะไม่ยากนะครับ แล้วก็ตลาดก็ค่อนข้างวิ่งดีนะฮะ มี volume ชัดเจน win win ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่มิวสวัสดีครับ ขอบคุณนะ ยังไม่ได้เข้าออเดอร์เลย แต่ win น่ะโอเค แน่ เอาก่อนเลยทุกคน มารอกันที่เรือ G เรือ U ครับ เรือ G เรือ U รอแท่งนี้โดนเส้นครับ โดนเส้นมีอาการก็ bye bye ฮะ ขอโดนเส้นนะครับทุกคน รอราคาลงมาหน่อย ถ้าไม่ได้เรารอแท่งหน้านะ ถ้าไม่ได้เรารอแท่งหน้านะ ทิศทางโดยรวมแบบนี้นะครับ เทรนเนี่ยเป็น trend sideway ฝั่งขาลงชัดเจนนะครับ แต่การที่กราฟเนี่ยมันมีข่าวนะครับ แล้วก็มีการเทตัวกลับลงมา ทุกคนเห็นไหมครับว่าตอนที่ข่าวออกเนี่ยกราฟวิ่งขึ้นค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็มีการเทกลับลงมาที่เดิมตรงแถวๆนี้นะ ซึ่งมันเป็นการลงมาทำ low ครับ ผมมองว่ามันจะต้องมีการ rebound ขึ้นไปเนี่ยอย่างน้อยๆประมาณครึ่งหนึ่งของแท่งเดิมนะครับ ซึ่งครึ่งหนึ่งของแท่งเดิมแถวๆนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ อ่ะ คือไม่รู้ว่ามาถึงหรือเปล่าเนาะ แต่กราฟเนี่ยมีแนวที่จะวิ่งมาถึงนะครับ MACD ก็อยู่ทางไหนเอ่ย MACD โอเค MACD ตัดขึ้นนะครับ แล้วก็ไข่ปลานะฮะอยู่ด้านล่างนะครับ SMA 3 ตัด 5 ขึ้นด้านบนครับ แบบนี้ก็รอโดนเส้นครับ อีกนิดนึงฮะ อีกนิดนึง โอเค มาแล้วครับ ขึ้นเรือเลย โอเค จุดที่เราขึ้นเรือก็ค่อนข้างเป็นจุดที่ดีนะฮะ ในฐานะการกดขึ้นนะฮะ คราวนี้ก็มารอลุ้นกันครับว่ากราฟในเซตนี้เนี่ยจะสามารถปิดอยู่เหนือราคาที่เราซื้อได้หรือเปล่านะฮะ ออเดอร์นี้ก็เป็นโดนเส้นแล้วมีอาการนะครับ ท่าเดิมเลยนะครับ กับไข่ปลาพาราโบลิกซานะครับ ที่อยู่ในจุดโซนนี้นะฮะ ก็น่าจะ มีโอกาสนะครับที่กราฟจะปิดเหนือจุดที่เราซื้อได้นะครับ อันนี้ก็คือได้ราคาที่เส้นเหลืองนะ เส้นเหลืองนี้คือเส้น SMA 5 นะครับ ที่ส่งกราฟน่าจะวิ่งขึ้นไปเรียบร้อยฮะ อย่างนี้ฮะ เสียงดังฟังชัดครับ และนี่คือออเดอร์ที่ 1 ครับ ใครทำกำไรได้ครับ ฝากแคปออเดอร์ลงในกลุ่มนะ พร้อมกับพิมพ์ไปว่าหมอเถื่อนจัดไห่เนี่ย วันนี้ครับรีบเก็บสะสมเงินนะฮะ และเดี๋ยวเที่ยงคืน iPhone เปิดตัวก็ไปสอยกันเลยนะเพื่อนนะ iPhone เปิดตัวก็ไปสอยกันเลยนะ ประเดิมออเดอร์แรกของวัน จัดหนักๆ ตลาดวิ่งกำลังดี โอเค ตลาดวิ่งกำลังตึงนะฮะออเดอร์นี้ สวย ประเดิมออเดอร์แรกของวันนะฮะ โอเค พี่ขวัญสวยงาม พี่กระทิงสวยงาม โอเค เป็นไงบ้างครับ พี่เอิร์ธ พี่นัทเป็นไงบ้างฮะ พี่ต่าย พี่ตูน โอเคไหมครับ ออเดอร์นี้สวยไหมครับ พี่ยุ้ย พี่มีนา พี่ป๋องเป็นไงบ้างครับ พี่นุ่มนิ่ม พี่เทิร์ดเป็นไงบ้างครับ แจ่มนะ แจ่มนะ ออเดอร์นี้สวยนะ โอเค พี่บังกดไลค์ให้เลย สวย แจ๋ว แจ๋วเลย พี่ๆใน TikTok เป็นไงบ้างครับ มีใครทันไม่ทันยังไงบ้างไหมเอ่ย มีใครทันไม่ทันยังไงบ้างไหมครับใน TikTok สวยครับ โอเค สวยงามครับ แจ๋วครับเพื่อนๆนะ แจ๋ว แค่นี้ครับ ออเดอร์นี้ก็จบกันแค่นี้นะฮะ อย่างที่บอกครับ เป้าของผม ผมมองว่ามันน่าจะวิ่งขึ้นด้านบนนะ แต่ก็โอเคละ ชนะมาก็ถือว่าจบนะฮะ ไม่ต้องรอให้กราฟวิ่งไปถึงนู่นนะ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เอิร์ธครับ ส่งโดนัทให้น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณพี่เอิร์ธด้วยนะครับ หาออเดอร์ถัดไปกันครับ
ช่วงนี้ทุนน้อยเกมพระ โดนท่านหญิงยึดทรัพย์รอเผลอก่อน
รอเผลอก่อนฮะ ท่านหญิงเผลอแล้วเจอกัน <laughs> ว่าไงครับพี่ยุ้ย พี่ยุ้ยเปิดไมค์มา พี่อยากได้อะไรครับ พี่อยากได้ออเดอร์ตึงๆหรือเปล่า อะไรนะ อะไรนะ อ๋อ มือลั่นแน่เลยตรงเนี้ย ตอนนี้พี่ยุ้ยมือลั่นนะเพื่อน เอาทุกคนมาต่อนะครับ มารอที่เรือ E เรือ J นะครับ เรือ E เรือ J นะฮะ Parabolic SAR กำลังจะย้ายลงมาอยู่ด้านล่างครับ MACD กำลังจะตัดขึ้นนะฮะ SMA 3 ตัด 5 เป็นที่เรียบร้อย เทรนโดยรวมนะฮะ เป็น sideway นะครับในฝั่งขาลงที่เป็นเทรนใหญ่แต่เทรนระยะสั้นเนี่ยเป็นฝั่งขาขึ้นนะ ผมมองว่าแนวนี้เนี่ยเราน่าจะวิ่งขึ้นมาเอา high แถวแถวโซนเส้นสีเหลืองนี้ได้นะครับ แถวแถวโซนเส้นสีเหลืองนี้ได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวรอแท่งนี้เนี่ยปิดจบกินไข่ไปนะครับ แล้วเดี๋ยว Parabolic SAR จะย้ายมาอยู่ด้านล่าง แท่งหน้าแดงๆก็ buy ขึ้นไปฮะ ท่าเดิมนะฮะท่าเดิมกับแท่งเมื่อกี้นี้เลยนะครับ โอเคไหม รอแดงๆนะ โอเคครับ ไข่ปลาย้ายแล้ว รอชนเส้นนะครับ รอชนเส้น รอชนเส้นหน่อยนะครับ ชนเส้นมีอาการฮะ โอเค โอ้โห อย่างนี้มีอาการชัดเจนครับ โอ้ยมันจะลงมาแดงให้ผมอีกทีนึงไหมเนี่ย จะลงมาแดงให้หมออีกทีนึงไหม กระชากมาเลยลูก แรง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 หน่อย แดงแดงหน่อย จัดให้หมอหน่อยเร็ว จัดให้หมอหน่อย
ยุยเซ่
โอ้ ไม่ลงแล้วว่ะ
แล้ว
มันไม่ลงแล้วอ่ะเพื่อน สวยครับพี่เอิร์ธออเดอร์สวยๆทั้งนั้นเลย มันไม่ลงแล้วว่ะทุกคน ผมว่าอีกแท่งหนึ่งไหวว่ะ ผมว่าอีกแท่งหนึ่งไหวว่ะ จริง ผมว่าอีกแท่งหนึ่งไหวถ้าแท่งหน้าแดงๆนะ เอ้ยมันแดงแท่งนี้แหละ หรือเปล่า โอ้โหอย่างนี้ไม่แดงนะผมว่าอีกแท่งหนึ่งไหว อุ้ย ใช่เลย โอเค ไปครับ ผมว่าอีกแท่งหนึ่งไหว สาเหตุที่ผมมองว่าอีกแท่งหนึ่งไหวเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า MACD เนี่ยตัดชัดเจนมากนะครับ ว่ากำลังจะวิ่งขึ้นต่อเนี่ย ผมว่าโซนนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับที่กราฟเนี่ยจะมีแรงซื้อคืนกลับขึ้นไปนะครับ และผมเนี่ยได้ราคาที่เส้นขาวนะฮะ ถือว่าเป็นราคา buy ที่ไม่แย่นะ ถือว่าเป็นราคา buy ที่ไม่แย่นะครับ มา เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าออเดอร์นี้จะเป็นไงครับสำหรับ EJ นะฮะ และยิ่งแท่งสีเขียวแท่งด้านบนเนี่ยมันมีการปิดตัวเป็นเขาเรียกว่าเป็น doji นะครับ แบบนี้เนี่ย แสดงความลังเลนะครับว่ากราฟเนี่ยไม่รู้ว่าจะลงต่อหรือจะขึ้นต่อ แต่ indicator ทั้งหมดบอกว่าขึ้นต่อนะครับ ก็เลยเชื่อ indicator มานะฮะ เอ้ย เอ้ย ดูเหมือนต้องทบอะเพื่อน ไม่เป็นไร ทบแล้วชนะก็โอเคหมดอะ ผมทบแล้วชนะโอเคหมดอะคือเราไม่สนใจนะครับ ไป โอเค let's go เราไม่ได้สนใจว่า จุดที่เราเข้าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดหรือเปล่า นะครับ แต่เราสนใจที่ว่าปลายทางของเราเนี่ยจบที่บวกหรือเปล่าแค่นี้พอ โอเคไหม ไม่ต้องไปสนใจครับว่าจุดเข้าเป็นจุดที่ดีที่สุดหรือเปล่านะครับ แต่ปลายทางของเราจบมีกำไรหรือเปล่าแค่นี้พอ โอเค เขียวแล้วนิ่งๆลูก เขียวแล้วนิ่งๆลูก เออ นิ่งไปนิ่งไป นิ่งไป โอเค อึ๊บอึ๊บ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย นิดนึงนิดนึงนิดนึง5 4โอ้โห4 2 1 1 1 0 0โอเคจบจบจบงานจบงานจบงาน เรียบร้อยครับอย่างที่ผมบอกไปฮะไม่ต้องไปสนใจครับว่าจุดเข้าของเราจะเป็นจุดที่ดีที่สุดในการเทรดหรือเปล่านะครับแต่ให้เราพึงระลึกอยู่เสมอครับว่าตอนจบสุดท้ายมีกำไรหรือเปล่า และใครทำกำไรออเดอร์นี้ได้ก็ฝากเพื่อนครับแคปออเดอร์ของคุณลงในกลุ่มครับและเรามา TP กันเลยนะครับก็เท่ากับว่าวันนี้พี่หมอบวกมาเต็มๆครับอีกประมาณ 4,000 บาทนะฮะ
เทพ หมอ
สวยๆ
ออก
จัดให้แบบหล่อๆ ก่อน iPhone เปิดตัวโอ้โห เรียบร้อยไปครับ และออเดอร์นี้ก็ทำให้เราครับมีกำไรครบ 4,000 บาทนะฮะแล้วก็ได้มา ตามเป้าตามวินัยนะครับก็ขออนุญาตปิดงานเลยนะครับใครจะเทรดกันต่อครับก็สแกน QR Code มุมบนขวาตรงนี้เข้ามานะครับหรือแอดบ้านเขียวพี่หมอนะฮะเข้ามานะครับมีคนเข้ามาใหม่1คนนะฮะพี่หมอจัดเพิ่มให้1ออเดอร์ เป็น1คน1ออเดอร์ดังนั้นแล้วนะครับตอนนี้นะเพื่อนๆที่กำลังดูไลฟ์ของผมอยู่ใครยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มของผมเนี่ยคุณสามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับเข้ามาตอนนี้พี่หมอจัดพิเศษให้1ออเดอร์ เป็นคติพจน์ของเรา1คน1ออเดอร์ครับและนี่ขออนุญาตโชว์ผลลัพธ์และปิดงานก่อนครับตรงนี้ก็บวก1962นะครับบวกกับ3925ลบ222นะฮะกำไรรอบนี้ครับ 3,665 บาทครับเพียงพอต่อการเทรดทำกำไรใน1รอบนะฮะตรงนี้นี่ก็ไม่แย่นะน่ารักครับกำไรน่ารักน่ารักกำไรน่ารักน่ารัก ตามสเต็ป หมอเถื่อน วันนี้ เบาๆ ไปอีกวัน อ่ะโอเคเรียบร้อยครับ ไหนใครบวกเท่าไหร่ครับวันนี้ฮะพิมพ์ออเดอร์มาอวดกันหน่อยนะครับ เอาออเดอร์มาอวดกันได้นะจ๊ะ สวยงามนะครับสวยงามสวยงาม นะฮะ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย โอเคพี่เอิร์ธสวยครับ อ้าวมีแต่พี่เอิร์ธเหรออ๋อพี่ขวัญสวยงามเหมือนกันนะฮะพี่กระทิงก็สวยนะฮะ
เทพ ขออีก กกอ
ขออีกอะไรพี่ยุ้ยนวดอยู่ไม่ใช่เหรอพี่ยุ้ยนวดอยู่ไม่ใช่เหรอ พี่ยุ้ยนวดอยู่ไม่ใช่เหรอครับ ฮัลโหล พี่ยุ้ยได้สักออเดอร์ไหมอ่ะถามก่อน ไหนมีใครได้ไปกี่ออเดอร์มั่งหรือใครไม่ได้บ้างฮะ คืนค่าทำฟันวันเกิดครับโอ้วันเกิดพี่เอิร์ธเหรอครับสุขสันต์วันเกิดนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่เอิร์ธ
บังเซ่ ไม้ อันตรายนะ
นี่พี่บังมีจิ้งจกทักแล้วนะพี่ยุ้ย
ยุยเซ่ไม่ได้งับ
<laughs> พี่บังบอกว่าไม้แถมมันจะอันตรายนะครับนี่ แต่ถ้าเป็นพี่ยุ้ยนะผมจัดให้ได้เสมอไง
บังเซ่พี่ยุยได้ทองชัว
พี่ยุ้ยได้ทองแล้วจริงเหรอ เช่นกันครับสุดหล่อ ขอบคุณครับพี่เอิร์ธขอบคุณครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะเพื่อนๆก็ ระวังตัวกันด้วยนะครับฝนตกนะช่วงนี้นะ พี่ยุ้ยพร้อมยังอ่ะพี่ยุ้ยมาเร็ว พี่ยุ้ยพร้อมยังอ่ะเดี๋ยวผมแถมให้แต่ไม้แถมผมจะใส่เบาหน่อยนะ ผมจะใส่378อ่ะ.98โอเคไหมไม่มีทบอ่ะเล่นไม้เดียวนะครับ
ยุยเซ่
พร้อมนะ
พร้อม
มาเดี๋ยวเรามาแถมให้พี่ยุ้ยกันนิดนึงนะครับพอดีพี่สาวผมไม่ได้ออเดอร์เลย ไม่ยอมนะ ไม่ได้นะครับถ้าพี่ผมไม่ได้ออเดอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับโอ้โหมาเลยครับทุกคนครับ มารอกันที่ตัวเดิมครับสำหรับตัว EJ นะครับเรือ E เรือ J นะฮะเทรนก็ชัดเจนนะครับผมว่าลงต่อแล้วนะฮะอันนี้ก็คือแรงซื้อหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะแรงซื้อหมดแบบนี้ก็ชัดเจนครับ รอแท่งเทียนแท่งนี้นะฮะมีการปิดใต้แนวนะครับปิดใต้แนวก็ เขียวๆ sell ไว้ครับตรงนี้นะไข่ปลาอยู่ด้านบนนะฮะ MACD ก็ตัดลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะถึงแม้ว่า SMA 3 จะตัด 5 นะครับแต่ทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่าแรงเนี่ยมีการไล่ราคาลงมานะครับ High 1 High 2 High 3 High 4 นะครับก็ต่ำลงมาเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่ามีโอกาสครับที่กราฟเนี่ยจะไหลลงมากกว่านะครับอย่างนี้เราก็มาคาดหวังให้ราคาวิ่งเข้าหาแนวรับที่เส้นขาวเนาะถ้าราคายังไม่ถึงเส้นขาวแท่งหน้าเขียวๆก็เซลกันไปฮะ โอเคนะ มา จะไหวหรือเปล่านะ เขียวๆหน่อยลูกเขียวๆหน่อยลูก เขียวพ่อหน่อยลูกเขียวหน่อยลูกอ่ะ เขียวจักหน่อยนะครับเราไปทุกกรณีนะครับเราเขียวเขียวทุกกรณีไปทุกกรณีนะ ได้ไหมได้ไหม ปื๊ดปื๊ดเขียวขึ้นมา ปื๊ดเขียวขึ้นมาเลย ปื๊ดเขียวขึ้นมา อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอีกทีนึงโอเคไปครับทุกคน เซลกันโอเค คาดหวังให้ราคาครับวิ่งลงไปหาแนวรับด้านล่างนะครับ โซนนี้ดูเหมือนนี่ไงโดนไข่ครับมีอาการด้วยนะฮะโดนไข่มีอาการด้วยแรงเทค่อนข้างเยอะนะครับเป็นแรงเทค่อนข้างเยอะนะ เป็นโซนที่ค่อนข้างใช้ได้แล้วครับจังหวะนี้10 วินาทีครับไม่ทำให้พี่ยุ้ยผิดหวังฮะมา5 4โอ้โหดูเหมือนต้องทบว่ะพี่ยุ้ย ว่าจะไม่แล้วนะเอาทบซะหน่อย ว่าจะไม่ทบแล้วนะมันต้องทบว่ะทุกคน ถามว่าทำไมต้องทบครับหมอ มันต้องทบดิมันแพ้อะมันแพ้ก็ต้องทบนั่นเพื่อนนะ ไข่ปลายังคงอยู่ด้านบนไม่ทะลุด้วยนะครับแบบนี้ก็ชัดเจนครับว่าแรงเนี่ยยังคงมีการเทตัวลงมาบ้างนะฮะ เฮ้ยโอ้โห แต่ MACD เปลี่ยนทาง เอางั้นเลยอ่ะบัง เอางั้นเลยอ่ะ เอางั้นเลยเหรออุ้ยดูเหมือนจะต้องทบครบ3ไม้ว่ะ ดูเหมือนจะต้องทบครบ3ไม้ว่ะทุกคน
คุณเชษฐ์ ปนอน
เอ้ยอย่าเพิ่งนอนดิพี่ยุ้ย เราเชื่อดิ เราต้องมีความเชื่อป่ะวะ ไป เราต้องไปไม้3ว่ะทุกคน เดี๋ยวรอก่อน รอแป๊บหนึ่งนะ รอให้มันเขียวขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมพาเซลต่อนะฮะ เราไปเอาแถวแถวเส้นกิจแล้วกันนะ เราไปเอาแถวแถวเส้นกิจแล้วกัน อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนโอ้โหนี่ไปเอาแถวแถวเส้นแดงเนี่ยไปเอาแถวเส้นแดงเนี่ย มา ถึงไหมถึงไหม มาไม้3หน่อยมา จริงๆแรงขายมันเยอะนะแรงขายมันเยอะมากเลยนะ มันจะแบบไม่มีแท่งแดงเลยมัน อ้าวชิบหายแล้ว อ้าวมันแดงแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยไม่หรอกแท่งนี้เขียว มาดงมาแดงอะไรมันไปแดงแท่งอื่นไม่ใช่แท่งนี้หรอก รอก่อนรอก่อน นู่นมันไปเอาเส้นแดงเรานู่นแล้วเดี๋ยวมันค่อยเละค่อยเทลงมานะครับ มันยังไม่เทแท่งนี้หรอกถ้าเทแท่งนี้มันก็น่าเกลียดเกิน ถ้าเทแท่งนี้ก็น่าเกลียดเกิน เอาไง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเชื่อผมดิ เขียว เขียวอยู่แล้วเนี่ยแท่งเนี้ยอึ๊บอึ๊บ แดง อ่ะกำขี้ดีกว่ากำตดครับทุกคนครับเราก็ นอนกอดกำไรดีกว่าผมว่าไม้สามไม่ต้องทบหรอกเก็บไว้อย่างนั้น นะครับ ก็สรุปทั้งหมดทั้งมวลครับกลายเป็น บวกอยู่1,000 เดียวนะฮะเอามา21หน่วย จบ22หน่วยนะฮะก็ เอางั้นแล้วกันนะ พี่ยุ้ยไม้แถมอะ ไม้แถมเป็นงี้เลยตลอดเลยพี่ รอบหน้าไม่แถมละเอาใหม่ รอบหน้าเราเปลี่ยนจากแถมเป็นไอ้นี่ เดี๋ยวเพิ่มจำนวนชั่วโมงไลฟ์ นะเดี๋ยวรอบหน้าเราเปลี่ยนแถมออเดอร์เป็นเพิ่มจำนวนชั่วโมงไลฟ์ไป นะฮะ นะครับเอาแต่ก็ยังดีนะครับกำขี้ดีกว่ากำตดนะตรงนี้ก็อย่างน้อยก็บวกมาประมาณ 1,000 บาทนะครับก็เพียงพอนะฮะ 1,000 ก็ได้วะ <laughs> แก้เลยคืนค่าทำฟันแหละ มันแดงจริงเหรอทุกคนมันแดงแท่งต่อไปอ่ะ โอ้แล้วมันลงแท่งต่อไปอีกแล้ว มัน sideway ครับมัน sideway แล้วมันเริ่มเล่นยากนะไม่งั้นเราต้องรอกราฟไปจนถึงด้านบนนะฮะหรือรอกราฟมาจนถึงด้านล่างนะ ซึ่งผมว่าเรานั่งมานานมากพอแล้วเราพักดีกว่านะครับ งั้นสำหรับในไลฟ์นี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเทรดกันต่อนะฮะ พี่ยุ้ยพี่เอิร์ธบอกว่ามาเทรดกับพี่เอิร์ธต่อในห้องปั้นพอร์ตเลยพี่เอิร์ธไม่ยอมนะ <laughs> เรียกพี่ยุ้ยมาเทรดต่อในห้องปั้นพอร์ต เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับส่วนวันนี้พี่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครที่บวกน้อยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอย่างน้อยก็ยังบวกนะโอเคปะบวกน้อยแต่บวกนะก็ถือว่าโอเคเนาะเพราะว่าพี่หมอเนี่ยไม่ได้พาเพื่อนๆไปไม้3เนาะเราบวกกัน2ไม้นะครับก็ถือว่ายังอยู่ในโซนที่โอเคนะครับยังไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับวันนี้นะอยู่ในโซนบวกก็ถือว่าแย่หมดเลยเอ้ยก็ถือว่าดีหมดเลยถือว่าดีหมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเอาคืนกันในวันพรุ่งนี้ไม่ได้เรียกว่าเอาคืนหรอกมาเอากำไรแบบจัดหนักในวันพรุ่งนี้นะฮะใครที่ชื่นชอบกันก็ขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ครับพี่หมอต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนอยากจะเข้ามาเทรดให้มันมากกว่านี้อยากจะเข้ามาดูไลฟ์แบบไม่ delay นะครับพี่หมอมีห้อง Discord นะฮะตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสแกน QR Code มุมบนขวาตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับเพื่อนๆจะสามารถเข้ามาดูไลฟ์ของเราได้แบบไม่ delay โดยเฉพาะนี่ตามตารางไลฟ์นี้เลยพี่หมอก็จะมาไลฟ์ในทุกๆวันเลยนะครับใครไม่อยากจะเทรดคนเดียวนะครับเทรดคนเดียวแล้วแพ้เทรดคนเดียวแล้วเสียนะครับอยากจะมาเทรดด้วยกันเข้ามาเป็น family เดียวกันก็ add บ้านเขียวคุณหมอเข้ามาได้เลยนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับทุกคน